ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย สำหรับเวลานี้ท่านทั้งหลายได้พากันสมาทานศีล สมาทานโดยกรรมฐานแล้ว ต่อนนี้ไปขอท่านทั้งหลาย ได้โปรดตั้งใจสดับ ในเรื่องของเมตตาคือพรหมวิหารสี่ในขั้นสุดท้าย ความจริงพรหมวิหารสี่นี้ผมได้พูดไว้แล้ว ว่าถ้าหากว่าท่านผู้ใดตั้งใจจริง มีอิทธิบาทสี่คือฉันทะความพอใจ วิริยะมีความภาคเพียรต่อสู้กับอารมณ์ที่เป็นข้าศึก จิตตะสนใจฝักใฝ่ในเรื่องนั้นอย่างแท้จริงคือพรหมวิหารสี่ มีมังสาใช้ปัญญาดูว่าอารมณ์ที่ผ่านมาภายนอก เป็นอารมณ์ของความดีหรือว่าเป็นอารมณ์ของความชั่ว ถ้าเป็นอารมณ์ของความดีเราก็รับถ้าเป็นอารมณ์ของความชั่วเราก็ไม่รับ ถ้าจิตใจของบรรดาท่านทั้งหลายทรงอิทธิบาทสี่นี้ครบถ้วน สำหรับพรหมวิหารสี่ก็จะสามารถทำให้ท่านทั้งหลายเป็นพระอรหันต์ได้โดยโดยโดยรวดเร็ว จงจะลืมธรรมะอีกข้อหนึ่ง ว่าเราจะแก้กิเลสตัวไหนกิเลสตัวนั้นมันเข้ามายุ่งกับใจเราเสมอเพราะมันเป็นข้าศึก ถ้าหากว่าเราจะแก้ความโลภ ทรัพย์สมบัติมันจะเกิดขึ้นมามากโดยที่คาดไม่ถึง ถ้าจิตของเราไปติดทรัพย์สมบัติทั้งหลายเหล่านั้นแสดงว่าเราก็แพ้กิเลส ถ้าหากว่าเราจะแก้ราคะความรักในเพศด้วยความสวยสดงดงาม นั่นจะพบกับแขกที่มีเพศตรงกันข้าม มีลักษณะท่าทางสวยงามสง่าผ่าเผยเต็มอุดมสมบูรณ์ไปด้วยทรัพย์สิน มีจริยาเพียบพร้อมเป็นที่น่ารักมายั่วยวน ถ้าจิตใจของเราไม่คล้อยตามไปชื่อว่าเราชนะ ถ้าเราคล้อยตามไปมีความพอใจเราก็แพ้แก่กิเลส เวลานี้บรรดาสาวกขององค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์ กำลังเจริญพรหมวิหารสี่มีเมตตาความรัก กรุณาความสงสาร มุทิตามีจิตอ่อนโยนไม่อิจฉาริษยาใคร อุเบกขาวางเฉยต่ออารมณ์ของความชั่ว ในขณะที่เราทรงพรหมวิหารสี่นี้เพื่อเป็นการตัด กิเลสตัวสำคัญคือโทสะ ก็จงระมัดระวังว่าการที่มันจะเกิดโทสะขึ้นยังไม่คาดฝันมันจะมีมาถึง เราอยู่เฉยๆอาจจะมีคนแกล้งมาหาเรื่องก็ได้ เรื่องทั้งหลายเหล่านี้ผมประสบมามากในขณะที่ฝึก แต่ว่าเราก็ผ่านมาได้แบบสบายๆทั้งนี้มันขึ้นอยู่กับกำลังใจและอิทธิบาทสี่อย่างเดียว สำหรับวันนี้จะเห็นว่าจะไม่พูดอารัมภบทมากเพราะเป็นวันจบ การเจริญพรหมวิหารสี่ของท่าน ผมได้กล่าวมาแล้วถึงขั้นอนาคามีผล เพราะว่าการเจริญพรหมวิหารสี่เป็นพระอนาคามีไม่ยาก ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะเรามีเมตตาความรัก รักใครรักเรานี่แหละเป็นตัวสำคัญ กรุณาความสงสารเราสงสารใครเราสงสารตัวเรา มุทิตามีจิตอ่อนโยนไม่ชาริษยาคือไม่มีอารมณ์เครียดในเมื่อความดีมันเข้ามาถึง อุเบกขาวางเฉยเฉยต่ออารมณ์ภายนอกเฉยต่ออารมณ์ภายในเฉยต่ออาการของขันธ์ห้า ความจริงการเจริญพรหมวิหารสี่นี้เป็นพระอรหันต์ได้ง่าย ที่ผมว่ารักเราเนี่ยก็เพราะอะไร เพราะว่าถ้าจิตของเราไปติดในกามฉันทะ ก็ชื่อว่าเราเป็นคนไม่รักตัวเราเอง เพราะกามฉันทะเป็นแก่กามฉันท์หรือกามคุณห้านี่ก็รูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อย สัมผัสระหว่างเพศอันนี้มันเป็นของไม่ดี อะไรที่ไหนมันสวยจริง กลิ่นที่ไหนมันหอมเสมอ รสที่ไหนมันอร่อยเรื่อยตลอดวันตลอดสมัย สัมผัสสัมผัสเป็นเหตุเกิดความสุขใจแต่มันทุกข์อะไรบ้าง นี่มันเป็นของไม่ดีถ้าเรารักตัวเราจริงๆเราก็ไม่ไปยุ่งกับราคะคือความรัก ถ้าสำหรับโลภะความโลภ ความร่ำรวยมันเป็นของดีหรือว่ามันเป็นของเลว เป็นเหตุนำมาซึ่งความสุขและเป็นเหตุนำมาซึ่งความทุกข์ เราจะมองกันจริงๆคนที่รวยก็แก่ก็ป่วยก็ตายด้วยกันทุกคน แล้วก็มีอารมณ์เร่าร้อนทรัพย์สินทั้งหลายที่เขารวบรวมไว้ได้ไม่มีใครนำไปได้เมื่อเวลาตาย หากเราไปติดรวยก็แสดงว่าเราไม่รักตัวเอง การที่เราจะรักตัวเองเราต้องเป็นคนวางภาระในความต้องการร่ำรวยเสีย นี่มาอารมณ์โกรธ อารมณ์โกรธนี่เป็นอารมณ์ของความเร่าร้อน ไม่ได้ก่อให้เกิดประโยชน์อะไรเลย เราจะฆ่าเขาเขาก็ตาย เราจะแกล้งให้เขามีทุกข์เขาก็มีถ้าเราไม่ฆ่าเขาเขาก็ตาย เราไม่แกล้งแกล้งเขามีทุกข์เขาก็ทุกข์อยู่แล้ว ฉะนั้นจะต้องไปทำทำไม ถ้าเรารักตัวเราก็อย่าสร้างโทสะความโกรธให้มันเกิดขึ้นมันสร้างความเร่าร้อนเปล่าๆไม่ได้เกิดประโยชน์ใครจะบ้าก็ไปให้เขาบ้าไปตามเรื่องตามราว เป็นอันว่าคนที่ทำให้เราโกรธเราคิดว่านั่นเขาบ้าเขาบ้าตรงไหนบ้าชีวิต บ้าฐานะบ้าความเป็นอยู่ เพราะอะไรเพราะคนโกรธก็มีอาการเหมือนคนบ้านั่นเองยามปกติคนทุกคนต้องการความสงบเสงี่ยมต้องการความเรียบร้อย แต่ถ้าว่าความโกรธเกิดขึ้นสติสัมปชัญญะแห่งความดีมันก็หายไปมันก็เหลือแต่ความเลว มันหลังไหลหลังไหลมันนอกหน้านี่ถ้าเราสงสารตัวเราเองเราก็จงอย่าโกรธ เพราะถ้าเราไม่โกรธเราก็ไม่บ้าดูตัวอย่างองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พราหมณ์ด่าพระพุทธเจ้าต่อหน้าธารกำนัน องค์สมเด็จพระทรงไทยก็ทรงเฉย พราหมณ์ชี้หน้าบอกว่าพระสมณะโคดมแกแพ้ข้าแล้ว พระพุทธเจ้าทรงถามว่าแพ้ตรงไหน พราหมณ์จึงตอบว่าฉันด่าแกแกไม่แกไม่ด่าตอบข้าแกแพ้ข้า สมเด็จพระบรมศาสดาทรงตรัสว่าพราหมณะดูก่อนพราหมณ์ ตถาคตคิดว่าแต่ใครคนด่าตถาคต ถ้าตถาคตเป็นด่าตอบคนนั้นแสดงว่าตถาคตน่าเลวกว่าคนนั้น เป็นอันว่าพระพุทธเจ้าทรงด่าพราหมณ์อย่างหนักพราหมณ์มีปัญญารู้สึกตัว คิดว่าตัวผิดไปเส้นแล้วจึงนั่งขยงถวายนมัสการองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว แล้วกล่าวว่าภาษิตที่ท่านตรัสวันนี้เป็นของดีมากประเสริฐมาก คล้ายกับหงายพ่อหม้อหงายหม้อที่กำลังคว่ำอยู่ให้ปากชูขึ้นรับน้ำฝน แล้วจึงได้พน้อมจิตใจของตนขอบวชในพระพุทธศาสนา เพราะอาศัยที่รู้ตัวว่าชั่วของพราหมณ์ไม่ช้าพราหมณ์ก็ได้สำเร็จอรหัตผลเป็นพระอริยบุคคลเบื้องสูงในพระพุทธศาสนา นี่เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่เราควรจะศึกษากัน จงคิดว่าคนที่มีความโกรธก็คือคนบ้าบ้าในชีวิต บ้าในฐานะเมาในศักดิ์ศรีซึ่งมันไม่เป็นของดีไม่เป็นของจริง สิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันเป็นอนิจจังมันไม่เที่ยงมันเป็นทุกขังถ้าเราเมามันก็เป็นทุกข์ มันเป็นอนัตตาในที่สุดเราก็ตายจะแบกยศถาบรรดาศักดิ์ไปทางไหนกัน เป็นนั้นว่าเรื่องของการเจริญพรหมวิหารสี่เป็นอรหันต์ง่าย เป็นอรหันต์เพราะเรารักตัวของเราเอง เราสงสารตัวของเราเอง เรารักตัวเราก็คือเราก็ไม่ทำความชั่วเพราะความชั่วมันเป็นเหตุแห่งความเร่าร้อน เราสงสารตัวเราเราก็ระวังไม่ความชั่วไม่เกิดขึ้น ข้อสุดข้อที่สามมีจิตอ่อนโยนคือกำลังจิตไม่แข็งไม่กระด้างใครก็ทำดีทำชั่วช่างเขา เราพยายามรักษากำลังใจของเราให้บริสุทธิ์อุเบกขาวางเฉยต่ออารมณ์ทั้งหมด คือเบกอารมณ์ที่มันมาจากกระแสเสียงก็ดี มาจากอาการทางกายก็ดีทั้งอารมณ์ภายนอกและอารมณ์ภายใน อารมณ์ภายนอกหมายว่าตาสัมผัสรูปไม่สนใจในรูป หูสัมผัสสัมผัสเสียงไม่สนใจในเสียงจมูกสัมผัสกลิ่นไม่สนใจในกลิ่น ลิ้นสัมผัสรสไม่สนใจในรสกายสัมผัสแต่ต้องไม่ไม่มีความสนใจในการสัมผัส นี่เรียกว่าเป็นอารมณ์มาจากทั้งภายนอกและภายใน อารมณ์ภายนอกเราชอบใจในรูปชอบใจในเสียง อารมณ์ภายในได้กำลังใจที่เข้าไปชอบเห็นรูปสวยเราชอบนั่นอารมณ์เป็นอารมณ์ภายนอก ความรู้สึกเป็นอารมณ์ภายในเราวางเสียให้หมด ถ้าเรารักตัวเรา นี่ถ้าเราเจริญพรหมวิหารสี่จริงๆพระพุทธเจ้ากล่าวว่าถ้าเราจะรักใครเนี่ยเราต้องรักตัวเราก่อน ถ้าเราสงสารเขาเราก็สงสารเราก่อนเราจะช่วยเขาเราต้องช่วยตัวเราก่อน อย่างภาษิตโบราณที่ได้กล่าวว่าถ้าจะเอาเตี้ยไปอุ้มค่อมมันก็ไม่มีความหมายต่างคนต่างเตี้ยด้วยกัน คนที่จะอุ้มคนขึ้นมาได้ให้มันพ้นพื้นดินคนที่อุ้มต้องมีกำลังกายสูงกว่าใหญ่กว่าบุคคลที่ถูกการอุ้มชั้นใด แม้แต่การปฏิบัติในพระธรรมวินัยขององค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาก็เหมือนกัน เราจะทำให้ชาวบ้านเขาเป็นสุขเราต้องทำใจของเราถึงความสุขเสียก่อน มาตอนนี้เราก็มาพูดกันว่าเราจะทำยังไงล่ะมันถึงจะสุขจริงๆ เราขอบรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงทุกวันที่เราลืมตาขึ้นมา จงมองดูพรหมจงมองดูพรหมวิหารสี่เป็นอันดับแรก แล้วก็ดูที่บาทสี่ดู บารมีสิบ ทั้งสี่ประการนี้ให้มันอยู่ครบถ้วนแล้วก็จรณะสิบห้า จากนั้นไปจะจิตใจก็เราสบายแล้วก็มานั่งไล่เบี้ยสังโยชน์สิบประการ ตอนนี้เรามานั่งไล่เบี้ยกันแล้ว สังโยชน์สิบรายการเบื้องต้นคือห้าอย่างที่มีความร้ายแรงและหนักเราผ่านมาแล้ว ได้แก่สกายทิฏฐิอันดับต้นมีความรู้สึกว่าเราจะตาย แล้วก็ศีลปตาสวิจิกิจฉาการสงสัยในคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่มีในเรา ที่คำว่าไม่สงสัยหมายความว่าพระพุทธเจ้าห้ามอย่างไหนเราละอย่างนั้น ทรงสนับสนุนอย่างไหนปฏิบัติอย่างนั้นมีในเราแล้ว ศีลปตปรามาสเรามีศีลบริสุทธิ์ กามฉันทะเราตัดมันได้แล้วจากอนาคามี ปฏิฆะอารมณ์ที่เข้ามากระทบใจคือบุคคลใดเขาจะแกล้งแกล้งให้สร้างความโกรธเราไม่โกรธในเขาให้อภัยทาน อย่างนี้เราชนะมาแล้ว ต่อจากนี้ไปก็ไปทบทวน สังโยชน์อีกห้ารายการที่องค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว กล่าวว่าเรื่องนี้เป็นอนุสัย มันเป็นกำลังใจที่คลำยากสักนิดหนึ่ง สังโยชน์ห้ารายการหลังก็คือหนึ่ง รูปราคะ การหลงไหลใฝ่ฝันในรูปฌาน คือเมาในการเข้าฌาน เห็นว่าการเข้าฌานนี่เป็นของประเสริฐเป็นของเลิศ เป็นของดีพอที่จะโอ้อวดใครแต่ใครเขาได้ว่าเราทรงฌานได้ดีใช้เวลานาน การเมาในรูปฌานอย่างนี้ไม่ดีแน่ เพราะว่ารูปฌานก็ดีอรูปฌานก็ดีทั้งสองประการนี้เป็นแต่เพียงบันได เพื่อเครื่องรองรับที่จะก้าวเข้าไปสู่พระนิพพาน ถ้าจิตใจของเรายับยั้งอยู่แค่รูปฌานแล้วรูปฌานมันก็ใช้ไม่ได้ แต่ว่าท่านทั้งหลายถ้าจะทิ้งรูปฌานหรือรูปฌานโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าได้รูปฌาน หรือว่าได้อรูปฌานด้วยก็ตามได้ฌานอะไรก็ตามจะต้องทรงฌานไว้เสมอ ไม่ใช่ว่าถ้าเราจะไม่เมาในรูปฌานแล้วรูปฌานนั้นเราไม่เกาะรูปฌานแล้วรูปฌานมันก็ไม่ถูก เรื่องฌานนี้ต้องเกาะแม้แต่พระพุทธเจ้าเองก็ยังทรงใช้ในสมัยที่เป็นพระพุทธเจ้าแล้ว พระที่เป็นอรหันต์ทุกองค์ก็ต้องทรงฌานเป็นปกติ แต่ว่าฌานของพระอริยเจ้าเรียกว่าโลกุตตรฌาน กำลังฌานฌานนังแปลว่าการเพ่งหรือว่าการตั้งใจ กำลังใจพ้นจากสภาวะโลกของโลกนั่นก็คือไม่ติดอยู่ในกามฉันทะ ไม่จิตติดในโลภะไม่ติดอยู่ในความโกรธความจำบาดไม่ติดอยู่ในความหลง เป็นกำลังฌานที่ตั้งใจตรงเฉพาะพระนิพพาน ฉะนั้นการที่ไม่ติดอยู่ในรูปฌานและรูปฌานแทนที่จะติดอยู่โดยเฉพาะว่ารูปฌานและรูปฌานเป็นของดี สามารถทรงกำลังจิตให้มั่นคงจิตเราจะตั้งตรงไว้เฉพาะรูปฌานและอรูปฌานอย่างนี้เราไม่เอา เราก็เปลี่ยนไปว่าใช้กำลังใจให้เป็นฌานแต่ฌานนี้อยู่ในอุปสมานุสติกรรมฐาน คือเอาอุปสมานุสติกรรมฐานเข้ามาเป็นอารมณ์ อุปสมานุสติกรรมฐานก็คือนึกถึงพระนิพพานเป็นอารมณ์ เห็นว่าโลกนี้เป็นทุกข์เทวโลกและพรหมโลกเป็นสุขจริงแต่สุขไม่นาน หมดบุญวาสนาว่ามันบารมีเมื่อไรก็ต้องลงกลับมาเกิดกันใหม่มันก็ยุ่งกันอีกเป็นทุกข์เราไม่ต้องการ ฉะนั้นฌานในที่นี้ให้ตั้งไว้ในอุปสมานุสติกรรมฐาน จิตใจมีความพอใจในพระนิพพานเป็นอารมณ์ อย่างนี้ที่ว่าไม่หลงในอรูปฌานและอรูปฌานนะ ต่อไปก็มานะ การถือตัวถือตน ทรงตรัสว่าอย่าถือตัวเกินไป คำว่าถือตัวเกินไปนี่ไม่เกินพอดีไอ้ตัวนี่ต้องถือรักษาศักดิ์ศรีในฐานะของตน เมื่อเวลานี้เราเป็นคนจะไปกินข้าวกับหมานะมันไม่ได้ นึกว่าเราเป็นฐานในฐานะพุทธศาสนิกชนถ้าเราเป็นพระ เราจะวิ่งเล่นกับเด็กมันก็ไม่สมควร นึกว่าถ้าเราเป็นเณรเราจะกินข้าวเย็นขึ้นต้นไม้เล่นเหมือนลิงมันก็ใช้ไม่ได้ อุบาสกอุบาสิกาทั้งหลายเป็นผู้ทรงศีล จะทำตนอย่างกับชาวบ้านที่เขาปราศจากศีลนั้นก็ไม่ถูก นี่คำว่าถือตัวในพระพุทธเจ้าทรงกล่าวว่าอย่าถือตัวตัวเกินไป คำว่าเกินไปมันก็แสดงว่ายังมีคำว่าถืออยู่ คือให้ถืออยู่ให้สมควรแก่ฐานะที่เราทรงอยู่ ไม่ใช่ไปรังเกียจชาวบ้านเห็นว่าเราเลวกว่าเขาเราเสมอเขาเราดีกว่าเขาคนนั้นชั่วคนนี้ดีปล่อยเขา เราทรงอารมณ์ไว้ตามอัธยาศัยที่ในฐานะที่เราเป็นนักพรต ทรงเนกขัมมบารมีแปลว่าถือบวช คำว่าเนคขมะขมะบารมีแปลว่าถือบวชนี่บวชจะห่มผ้าเหลืองหรือไม่ห่มผ้าเหลืองก็ได้ นุ่งผ้าลายนุ่งผ้าสีก็ได้แต่ถ้าใจเป็นพระ ใจปราศจากกิเลสพระพุทธเจ้าท่านเรียกว่าพระตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นมาท่านเรียกเราว่าพระ คือเริ่มเข้าเขตของความดีที่เรียกว่าประเสริฐ ฉะนั้นการถือตัวถือตนที่เรียกว่ามานะจงวางเสีย แต่ว่าจงถือไว้แต่พอควรให้สมควรกับฐานะของตน ดูตัวอย่างองค์สมเด็จพระทศพล พระพุทธเจ้าท่านเป็นพระพุทธเจ้าเป็นจอมอรหันต์ ท่านก็วางพระองค์ของท่านให้เหมาะสมในฐานะเป็นพระพุทธเจ้า แต่ก็ไม่ทรงไม่ทรงถือขวาหาความใคร ใครจะเอาอาหารดีมาให้พระองค์พระองค์ก็ฉัน อาหารที่จะบ้านเขาเรียกว่าเลวให้มาแล้วพระองค์ก็ฉัน เวลาฉันก็ไม่เคยต้องต้องหาแท่นที่ประทับเสมอไป ที่ไหนก็ได้อย่างนางบุญทาสีเอาแป้นจีคือปลายข้าวกับรำผสมกัน ตำให้แหลกชุบน้ำทำเป็นแผ่นปิ้งแล้วก็ห่อชายพกมา เมื่อสวนกับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเธอถวายสมเด็จพระจอมไตรก็ทรงรับ ก็เห็นว่าเธอแก้วมาจากชายพก แล้วก็ใส่บาตรพระพุทธเจ้าก็รับไม่ได้รังเกียจ เธอก็นึกว่าพระพุทธเจ้าคงจะฉันของดี จากบ้านเศรษฐีมหาเศรษฐีระวังพระมหากษัตริย์ สมเด็จพระบรมทรงสวัสดิโสภาคให้พระอานนท์ปูผ้าสังฆติลงข้างทาง แล้วก็ทรงฉันแป้นจีเดียวนั้นนางบุญทาสีดีใจเกือบตาย ในที่สุดฟังพระธรรมเทศนาในของพระพุทธเจ้าเพียงแค่สั้นๆเธอก็ได้พระโสดาบันเห็นไหมล่ะ นี่เป็นอันว่าพระพุทธเจ้าก็ทรงถือพระองค์ว่าเป็นพระพุทธเจ้าวางลีลาให้เหมาะสม แต่ถ้าว่าไม่ถือตัวเกินไปจนกระทั่งคนก็ให้อะไรตามทางก็ไม่รับ ให้ของเลวไม่กินนั่นพระนางบุญทาสีนึกเท่านั้นสมเด็จพระภควันทรงนั่งที่ตรงนั้นแล้วก็ฉันเลย อย่างนี้ถ้าเราจะมองกันไปสำหรับคนเมาในชีวิตเมาในศักดิ์ศรี จะเห็นว่าองค์สมเด็จพระมหามุนีนี่น่ากลัวจะไม่เป็นเรื่อง วางตนไม่เหมาะสม แต่ท่านความจริงท่านวางตนเหมาะสมแล้วท่านไม่ได้ไปคลุกคลีกับนางบุญทาสี ไม่ได้ไปจับมือถือแขน แต่ว่าพระองค์ทรงโปรดปรานว่าเธอเป็นคนจน เธอทำบุญเท่านี้ก็ดีแล้วขึ้นชื่อว่าทำบุญทางกุศล ลูขังวาปนียตังวา ของปราณีก็ตามหรือว่าของเลวก็ตามเราก็ราคาถูก ถ้าใจของท่านผู้ทำบุญมีจิตเป็นกุศลจริงๆก็มีอานิสงส์มาก นี่การวางตัวก็ต้องดูตัวอย่างองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาค และโดยเฉพาะอีกท่านหนึ่งก็คือพระสารีบุตร พระสารีบุตรนี่เป็นเสน่ห์ของคนทุกชั้นตั้งแต่คนแก่งำเหงือกไปถึงเด็กเล็กๆท่านวางตัวสม่ำเสมอเข้าไปในที่ใดก็ทำตัวเสมอกับบุคคลนั้น เข้าไปบ้านไหนก็ตามเด็กเล็กว่าจูงหน้าดึงแขนดึงขาดึงหน้าดึงหลัง บางคนก็ขี่คอห้อยคอโหนคอก็ตามใจพระสารีบุตรไม่ได้ว่าอะไร ท่านรักษากำลังใจของเด็กถือว่าเป็นคนเข้าถึงคนเป็นคนดี นี่การกระทำอย่างพระสารีบุตรนี้ก็ควรเอาตัวอย่างแต่ถ้าว่าอย่าไปเล่นกับเด็ก เราแสดงถึงความเมตตากับเด็กนี่เป็นการวางตัวนะ ถ้าทำได้อย่างนี้ก็แสดงว่าเราหมดการถือตัวถือตน เป็นการตัดสัญญาณมาทั้งแปดข้อใกล้จะเป็นอรหันต์ ต่อไปองค์สมเด็จพระทศพลกล่าวว่าอุทธัจจะความฟุ้งของจิตเห็นไหมล่ะ เคยบอกแล้วว่าเป็นอนาคามียังมีอารมณ์ฟุ้ง แต่การฟุ้งของอนาคามีนี่ไม่ได้ฟุ้งลงมันฟุ้งขึ้นแล้วฟุ้งทรงตัว ก็ได้แก่ในการบางครั้งอาจจะมีอารมณ์คิด ว่าเราทรงความเป็นอนาคามีแล้วนี่องค์สมเด็จพระธรรมสามิตรกล่าวว่า เราตายจากความเป็นคนแล้วไปเกิดเป็นเทวดาหรือพรหมเราก็บำเพ็ญบารมีนิพพานบนนั้น ดีไม่ดีจิตจะคิดสั้นลงไปนิดว่าช่างมันเถอะเอาแค่นี้ก็พอ แต่ถ้าว่าชีวิตของเรายังมีอยู่เราจะรอเพื่อทำในการต่อไปนั้นไม่สมควรการทำงานทุกอย่างให้เสร็จเสียเดี๋ยวนี้นั่นน่ะดี ฉะนั้นอารมณ์ฟุ้งพระอนาคามีมีแค่นี้แล้วก็ตัดใจโดยเฉพาะ ใช้อุปสมานุสติกรรมฐานเป็นอารมณ์มีความนิยมว่าเราต้องการนิพพานในชาตินี้ จิตรักพระนิพพานเป็นอารมณ์ไม่มุ่งหวังอะไรทั้งหมดมนุษย์โลกก็ดีพรหมโลกก็ดี เทวโลกก็ดีไม่เป็นที่นิยมสำหรับเรา อย่างนี้ก็ถือว่าตัดอารมณ์ฟุ้งเสียได้แล้ว สบาย ต่อมาองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วทรงตรัสว่าตัดอวิชชา อวิชชานี้แยกเป็นธรรมะออกได้สองอย่างคือฉันทะกับราคะ ไม่ยากถึงตอนนี้ไม่มีอะไรยากมันหมดแล้ว ฉันทะกับราคะก็คือฉันทะมีความพอใจในความเป็นมนุษย์ มีความพอใจเป็นเทวดามีความพอใจเป็นพรหมไม่ไม่อย่างนี้ไม่มีสำหรับเรา ราคะเห็นว่ามนุษย์โลกสวยเทวโลกสวยพรหมโลกสวยไม่มีสำหรับเราเราต้องการพระนิพพาน อารมณ์อย่างนี้จะตัดได้ยังไงตัดได้เพราะอาศัยอารมณ์เมตตาจิตคือมีอารมณ์เย็น หวนกลับเข้าไปตัดจุดเดียวไม่ต้องตัดทั้งหมดคือตัดจุดเดียวที่สกายทิฏฐิ มาพิจารณาร่างกายว่าร่างกายมันเป็นเราเป็นของเราหรือเปล่า ร่างกายมันไม่ใช่เรามันไม่ของเราไม่ใช่ของเราอธิบายมามากแล้วมันเป็นธาตุสี่ ธาตุสี่นี้มันมีการเกิดแล้วก็มีการเสื่อมและการสลายตัว ในร่างกายนี้มันไม่เป็นเราไม่เป็นของเราและร่างกายของคนอื่นล่ะ ถ้าเราไปรักเขาไปแต่งงานกับเขาไปอยู่กับเขามันจะอยู่กันได้ตลอดกาลตลอดสมัยไหม แล้วมีอะไรบ้างที่ร่างกายของเขาจะพยุงร่างกายของเราไม่ให้แก่ พยุงร่างกายของเราไม่ให้ป่วยพยุงร่างกายของเราไม่ให้ตายพยุงร่างกายของเราไม่ให้มีทุกข์มันทำได้ไหม ก็ทำไม่ได้ในฉะนั้นเมื่อร่างกายมันไม่ใช่เราไม่ของเราเราก็ไม่สนใจในมันเสีย ที่จะสนใจทำไม ไม่ช้าไม่กระพังจะตายเมื่อไรก็เชิญ เมื่อมันตายเสียได้เมื่อไรเราไปนิพพานเมื่อนั้น ฉะนั้นขอบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านในตอนนี้ต้องทบทวนในสังโยชน์สิบประการอยู่เสมอ เรียกว่าทบทวนกันทุกวัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งทบทวนข้อตน ว่าร่างกายเป็นเราแล้วไม่ใช่เราเขาไม่ใช่เรานี่ เป็นธาตุสี่เป็นเรื่องด้านที่อาศัยชั่วคราว แล้วเราจะเกาะมันเพื่อประโยชน์อะไรมันเดินเข้าไปหาความตายเราก็รู้ คนอื่นเขาตายให้เป็นครูถมไปชาตินี้ชาติเดียวเป็นชาติสุดท้ายที่เราจะเมากายแบบนี้ ร่างกายของคนอื่นเราก็ไม่ถือเป็นสาระสมบัติทั้งปวงในโลกทั้งหมดปรากฏว่ามันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา ตายแล้วเอาไปไม่ได้ปล่อยมันไป มันจะไปทางไหนก็ตามใจมัน จิตใจของเราก็ไม่มีการผูกพันในร่างกายของเราด้วย ไม่มีความผูกพันในร่างกายของบุคคลอื่นด้วยไม่มีการผูกพันในวัตถุธาตุทั้งหลายด้วย คิดว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้มีชีวิตอยู่ก็ใช้มันตายแล้วก็เลิกกันจิตก็เป็นสุข อารมณ์ในตอนนี้สำหรับอารมณ์ที่เข้าถึงอรหัตผลบรรดาท่านพุทธศาสนิกชน อารมณ์จะมีความเบา จะกระทบกับอารมณ์อะไรทั้งหลายก็ตามมันมีความรู้สึกอย่างหนึ่งว่าเป็นธรรมดา ถูกเขาด่าก็ถือว่าคนที่เกิดมาในโลกนี้ไม่พ้นการนินทาด่าว่าเป็นธรรมดาของชาวโลก พอประสบกับคำสรรเสริญก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาคือจิตใจไม่หวั่นไหวใจปกติ ที่ท่านบอกว่าบัณฑิตมีอารมณ์ไม่ขึ้นไม่ลงคือไม่หวั่นไหวไม่โกรธ เขาด่าก็ไม่โกรธเขาชมก็ไม่ยินดี เพียงเท่านี้บรรดาท่านพุทธบริษัทขึ้นชื่อว่าพรหมวิหารสี่ช่วยให้ท่านเป็นอรหันต์ได้ ฉะนั้นสำหรับพรหมวิหารสี่ก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้จบแล้วต่อจากนี้ไปของสาวกขององค์สมเด็จพระที่แก้ว ตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่นอยู่ในอิริยาบถที่ท่านเห็นว่าสบาย เจริญสมถภาวนาพิจารณาและภาวนาไปตามอัธยาศัยจนกว่าจะถึงเวลาที่ท่านเห็นว่าสมควรสวัสดี